เออเดือดือดีดิขอกราบสวัสดีพ่อแม่ทุกท่านของผม TODTV นะครับผม ตอนนี้เรามาเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.1.0.3 นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ
ขอจ้านะ
นี่คือเราจะมาเอา
ไปแล้ว
ทำการ หาปุ่มกันนะครับไป
ด่านที่หนึ่งเลยจ้า
ด่านที่หนึ่งเลยครับ
แล้วกูจะย่อทำไมวะเนี่ย
เฟิร์ส
ฮะ
อ้อติดตีน
ไหน
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เอ้า
มีการหลอกด้วยนะ พี่เฟิร์สเหมือนพี่เห็นปะ
ฟ้าเหมือนเห็นว่ะ
เฟิร์สทางไหนอะ ใช่หรอ ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ ฮะ นี่อะเนี่ยเฟิร์สออกไปดิ อ้าว
เอา แล้วเขาจะไปไงอ่ะช่วยทูบองให้เฟิร์สหน่อยได้ไหม
จุบได้เหรอ
ได้แล้วก็วางใหม่
เราก็วางเหมือนเดิมเลยเฟิร์ส
แล้วประตูเปิดยังอ่ะ
เดี๋ยวเด้
ยังไม่เปิดอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ นี่ดิ
ใช่ปะ
นี่
อันนี้เหรอ
ขอดูก่อนนะ กดดิกดดิ
เราไม่ได้โกงนะ
เฮ้ยอย่า ไม่มีไม่มีไม่มีเป็นหลุมหลอกเป็นหลุมหลอกหลุมหลอกวางไว้เหมือนเดิมเลย
เอา อีกแล้วนะมึง
เฮ้ยต้องขุดไปเปล่า
ไม่ต้องพูด ก็เคยเล่นอยู่ เออ หรือว่ามันให้ทุบวะ
หรือมันเป็น
หรือว่าให้ขึ้นตามบันไดนี้ไป
ไอเด็กเป็ด เอ้ยว่าแต่หรือไฟฟ้าไม่ทำวงจรอ่ะ
อ๋อ นี่ เห็นบันไดปะ
เห็น
นี่อีชิบหาย
วางไว้เหมือนเดิมวางไว้เหมือนเดิม
อีชิบหาย
เฮ้ย
ต่อด่านนี้แหละ
เฟิร์สเจอว่ะ
นะ ไม่ใช่แล้ว
มันบ้ามันจะห่างง่ายขนาดนั้น ปึ๊บปึ๊บ
ปลากลัวปลากลัว
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
คิดว่าประตูตรงนั้นน่าจะใช่นะ โอ้ย
เออคุณตก เอาใหม่
ไอ้อ้วนเหี้ย เอ้า ไม่ถนัดอ่ะ
มันขนาดเครื่องแหละ
เอ้ย
เฟิร์สไปทางนั้นเหรอ
โค้งจะดี เอ้ย โค้งจะดี โอ้ย
อุ้ยเผื่อกระโดดแบบโง่ๆผมเก่งปลากลัวนะบอกให้
แฮกมาหาเขาก็ได้นะเขาถึงแล้ว แฮกมา
ไม่มันโกง
เนี่ยเขาถึงแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปดิ
อึ๊บปั๊บ เกือบโอ้ย
โอ้โห มาตามมา
ไม่อะ
มากับมัน
มันยากเหรอ
หาโคตรยากอะ
เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ให้ลงลาวาก็ได้นะ
มันก็อาจเป็นอย่างที่เราคิดมั้ง
เฮ้ยโดนไฟไม่เป็นไร
เอาเหรอ เอองั้นเราก็สบายแล้ว
หมอนอย่าไปดึงเทป
กูเจอแล้ว
ฮะ
กูเจอแล้ว
ใช่เหรอ
อ่า
ตรงไหนอะ
ก็นี่ไง เนี่ยเดินมาก็เจอแล้วอยู่ในเนี่ย
อ้าว
อีบ้าเอ้ย
แล้วพี่ไปยืนทำไมวะ โอเค
โอ้โห
กูแหลกเลยนะเนี่ย
ไหนดูสิ
เฮ้ย
ทำไมมันปิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปยังไงอะ
ได้ยินว่าในหมอน
ยังไงวะ
รู้แล้ว นี่ไงทางออก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ นี่ไง
โดนแล้วมึงแม่หายหมด อันนี้เร็วเร็ว
ฮะ
มันน่าสงสัยนะ
ได้ยินป่ะเนี่ย
ตีไม่ให้หมดเลยเฟิร์ส
โดนอะไรมาเนี่ย ไปโดนอะไรมาเนี่ย โดนหม้อร้อนไง ไม่ระวังเลย แล้วมันจะพองไหมเนี่ย
เก็บด้วยเก็บด้วย
มานี่ เอากาวมา
เอ้า แล้วทำไมไม่เจอ
ขอเทปมา
หายใจหาย มันต้องมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฟิร์ส
ฮะ ฮะ
มันเยอะวางอยู่ตรงเนี้ย
เร็วเทปตามมา
ไม่ ฮะ
พี่มาตีตรงเนี้ยมันอยู่เนี้ย แล้วพี่ก็ทุบ <laughs> ไปดูในช่องได้เลย <laughs> ง่ายจังวะ
แล้วจะทำไง
ไปดิรอเลย
เทปมันพังเอามานี่มาเอาตาให้
โห
ดาดีโดดาดีโดดาดีโดโดโด
จุ๊บปุ๊บโอ้ยยากจัง
กระโดดไปทางอื่นได้ไหมคนละฝั่งได้ไหม
พาล่ะ
โอ๊ย
มันดูยากยากไงก็ไม่เลิกเอือตก เมื่อกี้จะได้แล้วว่า
โอ๊ยกระโดดเลยเกิน
เขาตัด